สบายดีพี่น้อง <laughs> เบิ่งสัญญาณก็บ่ดี สัญญาณก็บ่ค่อยดี
บ่ค่อยมีแล้วครับ
ก่อสร้างหยังก่อสร้างหยังได้เฮ็ดมาได้จักมื้อมาได้จักมื้อ
มาได้3 เดือนแล้วครับ
เอา3 เดือนเหรอคือไวแท้
3 เดือนเลยพี่
บ่ได้เฮ็ดหยังแด่บัดนี้
ก็ไปเฮ็ดอยู่ ขยายถนนเหรอครับ ขยายทางด่วน
บ่ขึ้นไปเฮ็ดอยู่ทางเทิง
บ่ครับ
เฮ็ดข้างล่าง
อยู่ตามอะไรล่ะก็ขี่จักรยานไปแหล้วครับ
ไกลบ่บัดนี้
แยก
ประมาณกิโลกว่าแหละครับ
ทาง แยกออกจากทางด่วน
เออ
ทาง
ทางลง
ทางเบียงทางเบียงทางเบียง
จากทางด่วนอย่างว่านี่นะคือขยาย
ทางลงจากทางด่วน
ครับคือ
ทางเบียง
แล้วเวลาไปขี่จักรยานไปจักรยานซื้อเอาหรือว่าเขา
ขี่จักรยาน ซื้อครับซื้อ
อ๋อเฮาต้องซื้อเอาจักบาท
พันสองพันมีเบิดแล้วครับ
อ๋อ 1,000 2,000 ขี่รถโดดบ่รถจักรยานน่ะ
ครับ ก็15 นาทีถึงครับ
15 นาทีโอ้ไกลอยู่เด้ซั่น
ไกลละกิโลกว่าพุ่นละ
โอ้แล้วเข้างานจักโมงเลิกจักโมงบัดนี้
ก็แล้วแต่เขาจะสั่งแหละครับ
แล้วเสาร์
แล้วแต่โฟร์แมนจะสั่งว่าเขา7 โมงหรือเขา8 โมง
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วแต่มื้อ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วเขาให้โอเฮาจั่งใดซั่น
โอถ้าเข้า7 โมงก็คือได้โอหนาแล้วชั่วโมงหนึ่งสินะ
เออ
ถ้าเลิก5 โมงก็ได้ชั่วโมงหนึ่งครับได้ตัวโอนา
ได้แต่โอนา โอทางหลังบ่มีหวะ
ของหลังก็มีอยู่ครับมี
ถ้าเลิก6 โมงก็ได้โอหลังอีกชั่วโมงหนึ่ง
อยู่เรื่อยอยู่
อ๋อคันเลิก6 โมงก็ได้โอหลังชั่วโมงหนึ่ง
ครับได้โอหลังเป็น2 ชั่วโมงนะ
เป็น2 ชั่วโมง
ครับ
มาได้3 เดือนแล้วบัดนี้มันพอมีโอเฮ็ดอยู่บ่หรือจั่งใด
ก็มีอยู่เรื่อยแหละครับมีอยู่ตลอดโอ้
โอมีอยู่ตลอดอยู่
ครับ
แต่ว่าก็บ่หลายปานใด
บ่หลายเฮ็ดหลายหลายก็บ่ดี
แต่เรา เฮ็ดหลายหลายบ่ดีมันเป็นหยัง มันเมื่อย
<laughs> มันหักหลาย
มันหักหลาย มันได้หลายอยู่บ่เดือนหนึ่ง
<laughs> ก็หลายเติบอยู่แหล้วครับ
เดือนครับได้หลายบ่บ่ได้ถามว่าหักหลายบ่ได้หลายบ่
คือมาตรฐานของไต้หวันคือ46
โอน
ชั่วโมงจะออกในมื้อเงินเดือนออก
เออบ่เดือนหนึ่งได้หลายบ่บัดนี้
ต้อง 46เงินเดือนก็27,000แล้วครับมานี่
เออ27,000แล้วได้เท่าใดบัดนี้
รวมโอแล้วโออีกก็8,000กว่านี่แหละครับ
โอนา
เป็นเท่าใดบัดนี้
โอนาก็แปด
ก็สิอยู่ประมาณ30,000กว่าแหละครับ
30,000กว่า ก็คือพอได้อยู่งานมันหนักบ่บัดนี้งาน
ครับก็พอได้อยู่ ก็งานก็ มีบักหนักบ้างเบาบ้างแหล้วครับ
เออหนักบ้างเบาบ้าง
ปนเปกันไปแต่ละมื้อบ่คือกันนะครับ
แล้วเขาควบคุมเขาบ่หรือว่าเขาปล่อยเขาไปเฮ็ด
คือเขาสั่งลูกพี่แล้วก็ลูกพี่มากระจายงานให้เฮาจังซี่นะ
เออ แล้วเขาก็ไปเฮ็ด
ครับแม่น
เฮ็ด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 จังไดคือบ้านเฮาบ่เวลาเฮ็ด
คือบ้านเฮาแหละครับ
คือบ้านเฮาแบบห
แบบเดียวกันแหละครับ
มายถึงว่า
รับ
หนางาน
โฟร์แมนรับงานมาสั่งลูกพี่ลูกพี่มาสั่งเฮาอหย่างนี้เป็นทอดเป็นทอดกันไปแล้วครับ
หนางานพาน้องเฮ็ด
เออ
หางานพาลงอันนี้อยู่จักปีแล้วเนี่ย
มาอยู่กับนี่แหละมา 3 เดือนทำกันมาพร้อมกัน
3 เดือนแล้วครับพร้อมกันแล้วครับ
เอามาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
แม่น
โอ้อันนี้เลย
ปีกว่าแล้วครับ
มาปีกว่าแล้ว
ครับผม
กลับไปพักเพิ่งมา
เพิ่งมาเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งมาเมื่อวาน
ครับผมประมาณอาทิตย์
อยู่แสดงว่าอยู่นานกว่าเขา
ครับ
โอ้งานหนักไหม
ไม่หนักครับ
ไม่หนักนี่ไม่หนักจริงๆเหรอ
ไม่หนัก
เอาความจริงเด้
เออ
ครับผม
พี่ถามความจริงเด้นี่เดี๋ยวพี่ไม่กล้าส่งคนมาเด้
ไม่หนักไม่หนักเลย ครับ
งานไม่หนักครับ
งานไม่หนักนี่คือยังไงมันไม่หนักไม่หนักนี่ไม่หนักแบบไหน
มันก็ทำไปเรื่อยๆไม่มีใครมาเร่ง
งานก็แบบทั่วไป
อะไรนะ
<laughs> ส่งจักรยานมาด้วย
ส่งจักรยานมาด้วยคือหมายถึงว่างานก็ไม่ได้มีใครมาเร่งมาอะไรเราทำไปเรื่อย
ครับแมน
ทำไปเรื่อยๆครับ
ๆ
ทำไปเรื่อยๆไม่มีใครมาบี้มา
อันทำจังใดอันทำไปเรื่อยๆน่ะนะทำจังใด
คือ ทำแบบผู้รับเหมาสิหรือทำแบบ
รายวัน
<laughs> รายวันสิเออสิ
โอ้แล้วแต่
ยังประมาณนี้ครับ
มันลบอู้ได้บ่
ได้ครับ
โอ้แต่แล้วแต่
ก็คือบางที่ก็ต้อง สายตาก็ต้อง
หาวิธีเอาหาวิธีเอา
แล้วแต่สายตา
หาวิธี
หา
อ๋อ
แต่
วิธี
แล้วก็หาวิธีตัว
สายตา
หาวิธี
รอด
หาวิธีโรงเรียน
แล้วเดือนหนึ่งได้เยอะไหมเราอยู่มาปีกว่าเนี่ยเดือนหนึ่งเราได้เยอะไหม
ก็ถ้าโอเยอะก็ได้เยอะครับ
แล้วแต่เดือนบ่
แล้วแต่เดือนแล้วแต่โอครับแล้วแต่โอ
แล้วถ้าโอเยอะๆนี่ได้เยอะไหมประมาณเท่าไหร่
ถ้าโอเยอะก็ประมาณ40,000ขึ้น
40,000ขึ้นโอเยอะนี่หมายถึงว่าเป็นช่วง
โอหลังโอหลังช่วง
อ๋อเป็นช่วง
คือ 46 ชั่วโมงคือ หักไปแล้วหักไปแล้วครับตามกฎหมาย
มาตรฐานเขา ไอ้ได้เป็นเงินสดเหรอโอ้
ไม่ครับเข้า ATM เข้า
โอนเข้าบัญชีครับ
เขาเอทีเอ็มเขาเงินออกทุกวันที่ว่าไหน
ATM ครับ
วันที่
ทุกวันที่ 10ครับ
วันที่ 10กับ 20
ทุกวันที่ 10
ยกเว้นจะเป็นวันอาทิตย์ คือเขาจะเลื่อนไปอีกวันหนึ่ง
เลื่อนออกไป
เลื่อนอีกวันหนึ่ง
เลื่อน
ให้มันเป็นวันจันทร์
ออกไปออกวันจันทร์บ่ได้เลื่อนเร็วขึ้น
ครับ
แต่ถ้ามันตรงกับวันหยุดก็
อ๋อเบิกได้ไหม เบิกใช้อ๋อไม่ได้แล้ว
บ่มีครับบ่มี
10 บ่มีเปิด
ส่งเงินกลับบ้านจังไหน
อ่า
แอปธนาคารก็แอปนี่ครับ
แอปธนาคารแล้วก็ร้านไทยยังมาเนี่ยครับ
อ๋ออันมันนี่ ร้านไทย ร้านไทยก็มีแถวนี้
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นเขตนิวไทเป
นิวไทเป
อ๋อนิวไทเปเลยในเมืองเลย
ครับใช่ครับ
ป้าดพี่ขับรถหลงทาง
แต่สายงานบูโจไม่ใช่
ใช้งานอะไรนะ
ฮูกูฮูกู
หูกู
ครับ
ก่อสร้าง
ขยาย
ขยายทางด่วน
ทางด่วน
แต่เส้นทาง
จริงๆมันบ่แม่นสร้างทางด่วน
ครับขยาย
ก็เป็นงานขยายครับ
ขยาย
ครับ
ทางด่วน
ครับ
มันก็
ขยายต่อเติม
ขยายอีกหนึ่งเลน
ขยายอีกเลนหนึ่งมันก็เป็นสร้างทางด่วนนั่นตัวแหละ
ครับ ครับประมาณนั่นแหละครับ
อีกจักหน่อยเขาใส่จักรยานแล้ว
แต่ว่าก็ขยาย
แต่ว่า
ออกมันก็พอ
แต่มันเป็นงานขยาย
เป็นงานอะไรนะ
งานขยายออก
งานขยายออกก็คือไม่ได้ไปสร้างใหม่
ขยายอีกเลนหนึ่ง
ไม่ได้สร้างใหม่
ครับใช่
ก็คือเราไป
รถยังวิ่งอยู่เลยปุ้น
รถยังวิ่งอยู่ก็เราก็ไปขยายอันตรายไหมแบบนี้
ก็มันจะมี
แนวกัน
มาตรฐานของเขาคือ
อย่างกัน
แนวกั้นหรือ ไฟ
มีฟุตบาทมีกลวยมีหยังขัง
มีกลวย กลวยกั้นครับแล้วก็มีทีมงานที่เขามากั้นถนนให้ปิดถนนให้
มีกลวย โอ้มีคนดูแลความปลอดภัยเขาอยู่
ครับ ถูกต้องครับ
เราสุดมีอุปกรณ์ยังไงเขาบ่
ครับนี่ standard ของเขาล่ะ
อ๋อก็มีของเขา
ครับ
บ่เป็นอันตรายมันบ่
บ่เป็นอะไรครับ
สูงบ่
ก็อยู่พื้นแต่อยู่พื้นอยู่พื้นดินนั่นแหละ
บ่ครับก็อยู่น้ำพื้นนี่แหละน้ำถนนที่พี่วิ่ง
ถ้าเฮ็ดอยู่ในพื้นดินเนี่ย
อ๋อเฮ็ดน้ำอยู่พื้นดินก็บ่ได้มีอันตรายอีหยังกับพ่อเฮ็ดอยู่
น้ำพื้นดินครับ ครับ
เฮ็ด
มองนอนห้องละจักคนบัดนี้
ละ
ห้องละ20 คน
20 20 หาเตียงหาเตียง
ห้องละ 20
นอนห้องอยู่ห้อง
มันงั้นตั้งแต่นอนหลับ
หาล็อกเนาะเอาชนกันเนาะ
นอนหลับอยู่บ่
ก็แล้วแต่
ผู้ใดนอน
บ่กวนกันติ
ผู้ใดนอน
ไปนอนโกน
คนก็
ผู้ใดนอนคนให้จังไดบัดนี้
ก็เออ
หาหมองไปนอนกูต้องหาหมู่
เออ ก็ใช้วิจารณญาณแหละครับ
ก็บ่
มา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 อย่าไปยืนบ้านเพื่อน
มาแม่นเอ้ยมาสัมภาษณ์ดู
เออ
อุตส่าห์มาเยี่ยมมายามเลยมาแต่เมืองไทยพุ่นเลย
เลิกงานตายยังเลิกจะเป็นเด้อ
เออ
เออ
เขาบอกว่าเจ๊เอาขนมมาแจก
ขี่น้ำดากกันนะต่อต่อต่ออยู่
ขนม เอาขนมซ้ายมึงขี่รถมาแต่ทอนี่ก็หลงทางแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเจ๊เอาขนมมาแจกเลยรีบมาเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่ 60 บาท
เนี่ยถึงมาสองบาท
โอ้ย นี่ใส่ระบาดนี้กล้องก็ได้ โทรศัพท์ก็บ่แข็งแรงเอาเก้าอี้มานั่ง
ไปหมองไหนมาเนี่ยล่ะ
โอ้ในโรงครัวคน
อันใดก่อน
ไปหมองไหนมาเนี่ยล่ะ
โอ้ยไปอันนั้นสร้างเจดีอาทิ
เจดีอาทิเออ
เดี๋ยวดี
บอกคนหน่อยอยู่นั่น
เออบอกกันตัวน้อยๆ100 สูง 154อันแห่งยานได้บ่รอดอยู่รอดอยู่ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นมาไป
บอกคนหน่อย โทรมาเรียนน้ำกันดูอยู่ครับโทรเรียนน้ำกันดู
แม่นบ่มาสมัครพร้อมกันได้เนาะ
ครับแมนอันนี้ก็พร้อมอันนี้ก็พร้อมกันแล้วก็มี
เออ
อีกอยู่สองสามคนนี่เนาะที่มาพร้อมกัน
แม่นบ่มาพร้อมกัน
ที่มานี่เออ
พี่น่ะเป็นห่วงแต่จ่ามอน
ตั้งแต่ตรวจโรคเออแม่น
จ่ามอนผู้เดียว
อืม
จ่ามอนว่าอยู่ได้อยู่ครับหัวยิ้มอย่างเดียวนอนห้องแอร์ผู้เด้เพิ่นน่ะ
มีแอร์วันละน้ำนอน
เออ แม่นครับอยู่เป็นตึก
อันซุมอันนี้ก็มีแอร์เบิดเป็นยังไง
มันจะบ่มีแอร์นอนอะไรหรอกนอน
สบายไหมงานน่ะ
นอนนอนห้องแอร์ก็เย็นนะ
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์
เอาความจริงเด้อไม่ให้โกหก
เออ
สัมภาษณ์งานนะ
มันหนักไหมงานน่ะมันหนักไหม
โอ้อยู่กับผู้รับเหมาสบายครับ
สบายสบายแบบไหนก่อสร้างไต้หวันน่ะเสียงรถดังๆน่ะนอนหลับเหรอ รถวิ่งทั้งคืน
อยู่ข้างในบ่ได้ยินเลยเด้อ
เอาทั้งในห้องบ่ได้ยิน
คือปิดประตูแล้วบ่ได้ยินเสียง
ไม่ คนที่ไม่ได้ยินนี่คือเมาอ่ะ
อ๋อ
โอ้
คน
ปิดประตูนอนแล้วก็เงียบอยู่
โอ้
แม่นบอกกับพ่อเงียบอยู่ อ๋อแต่ว่านอนแล้วซักผ้ากันจังไดบัดนี้
อันนี้เครื่องซักผ้า
เครื่องปั่นมีครับ
โอ้มีเครื่องปั่นให้
ซักมือก็ได้
โอ้ซักมือก็แล้ว
มีเครื่อง
แล้วก็มีเครื่องปั่นอบแห้งไง
แต่
หยอด
มีปั่นมีเครื่องปั่นอบแห้งให้
ครับอันนี้คือซักหยอดเหรียญข้างนอก
ของอาบน้ำก็มี
ซักหยอดเหรียญเอาหยอดเหรียญเอา
ครับข้างนอกคือซักหยอดเหรียญในห้องน้ำก็คือซักมือแล้ว
ซักมือ
เราเอาเครื่องอบแห้งอยู่ในห้องน้ำเลยครับเครื่องปั่นแห้ง
เดี๋ยวมาปั่น อ๋อเครื่องอบแห้ง
บ้านเนี่ยก็มี
อ๋อปั่นแห้งก็มีอ๋อกัดกระดิกเขาไทยทั้งเบิดจะคนอยู่ในนี่
อ่า
110
200กว่า
200
110กว่า
200กว่าอยู่นี่
200แล้ว
เออ
มีคนมาแล้วแบบว่าเฮ็ดบ่ได้บ่
ก็มีครับมีกลับ
นี่กลับไปโรงเรียนว่าไง
คอนแทคหลายหลาย
เอาพวกเธอว่าสบายแล้วคนที่กลับเขาบอกว่าไง
อันนั้นบ่รู้จะเจออิหยังข้ออิหยังก็บ่รู้อะนะก็เอาเลยกลับ
ก็
ว่าห้ามบอกแล้ว
ส่วนมากจะไป
อะไรนะ
ต่างประเทศ ไป
เปลี่ยนประเทศอิหยังประมาณนี้
เป็นประเทศ
อ๋อเปลี่ยนประเทศไป
ไปเกาหลีไป
อ๋อหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนประเทศไป
ไป อิสราเอลอิหยังประมาณนี้
นึกว่าไม่นึกว่าเขาทำงานไม่ได้
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
ครับ ก็สิมีเนี่ยแหละ
แต่สิมีแน่
อันก็เฮ็ดเป็น
กับพวกเธอพี่ถามพวกเธอพวกเธอว่างานเบางานสบาย
อยู่ได้เบิดปีแล้วครับ
ก็
อยู่ได้เบิดปี
สมุข่อยมันหนัก
มีหนักบ้าง
อยู่ได้
หนา
บ้าง
บ่ไปบัดยามถามผู้อื่นผู้อื่นผัดว่างานอยู่ไม่ได้ครับงานหนักผัดว่า
สุดที่บีมาสุดเนี่ยคือ เขาเจ้าย่อมแล้ว
ยอมแล้ว
อืม
เออเขายอมแล้วหัวโจมากเนาะรอยสักเต็มโตเด้
เออ อืม แต่ตัวโปแล้ว
เออ
ครบทุกอย่าง
รุ่นพวกเธอมาพี่ส่งมาส่งบินเท่าไหร่วะ31
24 คน
31
31บ่
แบบเดียว
เออพี่มีลายซื้อ
แต่ว่ามันมีอีกคนหนึ่งใหญ่ไปที่อื่นไปเที่ยวจาก
พี่มีลายซื้อมาอยู่มือมา
เออบ่
บ่ได้มานำเฮาคนหนึ่ง
ส่งบิน
ฮอด 31อยู่ว่ะ
เนี่ย มีก็ว่า
ไล่มือแหลกมันคือ
31
ไอ้นึงบ่ได้มานำเฮาแยกออกแยกออก
บ่ได้มาเออเออ ที่ว่าเออ
เออ
แยกออกสองสาม
รอยสักเต็มตัวกับมาไต้หวันได้ด้วยจ้ามาให้สัมผัสเด้
เออมาป้ามา
โอ้ยมาสัมผัสได้อายุเท่าไหร่นี่
ให้ป้าให้เพิ่นสัมภาษณ์ได้เนี่ย
เออไม่สัมผัสเด้
ไม่ดูดิ
อันนี้เด้มาแต่จังหวัดใดนี่
อันนี้จะมาพร้อมกันเหรอครับ
โอมาพร้อมกัน แม่จะเฝ้าไปนั่งก่อนจ้ะอายุเท่าไหร่นี่
นั่งแล้วเนี่ย
อายุเท่าไหร่จ้ะ
54ครับ
54งานหนักบ่จ้ะ
ฮะ
งานหนักบ่
มันก็ชินแล้วครับเรื่องหนักกับเบาที่ผสมกันอยู่ครับ
เวลาหนักเบาๆผสมกันอยู่
ถ้าหนักเกินไปโวยวายแน่นอน
มันพ่อเฮ็ดอยู่บ่มันพ่อส่งคนมาเฮ็ดอยู่บ่
เออ
หรือจังใดมันเป็นจังใดเว้าสู่ฟังดู
ฮะ
มันพ่อเป็นแต่ส่งคนมาเฮ็ดอยู่บ่ไต้หวันนี่ก่อสร้างนี่มันเป็นจังใด
พ่อกับพ่อทำอยู่ครับพ่อทำอยู่ครับ
ก็พ่อทำอยู่บ่มันหนักอยู่บ่มันหนักบ่
พ่อทำอยู่กันนักครับมี
มีหนักก็มีเบาก็มี
นะกับเบาก็มีครับ
แต่แล้วแต่ความอดทนเนาะ
ครับแต่ทนมาไหวก็บอกเขา
ทนบ่ไหวก็เมื่อ
ก็ถึงขนาดว่าทนก็ถึงขนาดว่าทนไม่ไหวแล้วกลับบ้านเนาะแต่ว่าแต่ทนไม่ไหวแต่กลับบ้านมันจะกรณีที่ว่าเสี่ยงอันตรายกับชีวิตเกินไป
อ๋อ
จังใส่เรื่องเขาเสี่ยงอันตรายกับของกลับบ้านแต่นี่มันก็พอทำอยู่ใน
เตรียมของเขากลับบ้านเขากลับง่ายๆหรอก ถ้าบอกเขาบ่เกินอาทิตย์
ใส่งาน
ถ้าอยากกลับแม่นบ่ แต่ว่าเรื่องงานน่ะโอเคอยู่ก็คือบ่ได้หนักหนาสาหัส
ขอเขากลับง่ายๆถ้าเขาอยาก
โอ้โฟร์แมนใจดีครับที่นี่
มา โฟร์แมนใจดี
ครับ
อ๋อ
หยอกเล่นกันทั้งวัน
คนไทย
แต่ก็มีโอให้ทำเรื่อยๆบ่
ครับมี
รับส่งเงินกลับบ้านเยอะไหมเดือนนึง
ผมส่งเดือน30,000ครับ
ส่งเดือน30,000แล้วเหลือไปกินเดือนเท่าไหร่
ก็เหลือไว้สัก4-5 พัน
4-5 พันก็พอใช้เหรอ
ครับ
ส่งเดือนละ30,000เลยเหรอ
ครับ
ป้าดก่อสร้างไต้หวันน่ะ
ครับ
พี่ส่งเท่าไหร่
ทำกันเนี่ยนะครับ
ส่ง30,000
ครับ
ป้าด
มันอยู่ที่ว่าแล้วแต่ใครจะประหยัด
อันนี้เด็กส่งเท่าไหร่
ว่า
ผมนะครับ
เออส่งบ้านเท่าไหร่เธอ
ผมว่าจะเหลือไว้ใช้3,000
อะไรนะ
เหลือไว้ใช้3,000
เหลือไปใช้3,000
ที่เหลือส่งหมด
มันพอใช้เหรอ3,000อ่ะ
พอครับ
พอ
เพราะว่ามีกับข้าวให้กินอยู่แล้ว
บางคนก็ใส่ได้เพราะว่า
ก็เขามีกับข้าวให้กินอยู่แล้ว
กับข้าวเขามีให้กินเราไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เออ
นอกจากว่าเราอยากกินไอ้
อยากกินเหล้าเบียร์
เหล้าเบียร์นี่ต้องเก็บไว้เยอะหน่อยแต่ผมไม่กิน
เออ
เพราะว่าไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ถ้าคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็จะเหลือเยอะ
ถ้าคนไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่ 3,000ก็เหลือใช้อยู่ครับในเดือน
มันก็จะเหลือใช้แต่ส่งบ้านได้30,000เอ้ามันมีไหมแบบไม่มีโอเลยอ่ะมีไหม ก็มีอยู่แล้วเหลือเท่าไหร่ทีนี้
ถ้าไม่มีโอเลยก็จะประมาณ20,000เต็มที่
ก็เหลือ20,000ตามเงินเดือน
ครับ
แล้วส่งบ้านยังไงถ้าเหลือ20,000
ก็ส่งมาสัก17,000ส่งไป3,000
77,000อ๋อก็คือแล้วแต่ช่วงแล้วไม่มีโอนี่ประมาณกี่เดือน
แล้วแต่ช่วง ส่วนมากจะมี
ส่วนมากจะมีโอ
ส่วนน้อย ครับส่วนน้อยที่ไม่มีโอ
อ๋อส่วนมากจะมีโออ๋อคือไม่มีโอนี่น้อยมาก
มีโอ
เอาแล้วอ๋อเวลาหน้าฝนนี่ทำงานไหม ก็ทำเหมือนกัน
ครับ
นอกจากตกแรงๆนี้ไม่ได้ทำใช่ไหม
นอกจากจะมีพายุเข้า
พายุ
แล้วก็ฝนตกหนักเนี้ย
ฝนตกหนักก็คือไม่ได้ทำแต่ถ้าตกปล่อยๆนี่ต้องทำอยู่
ไม่ได้ทำผมไม่ค่อยทำใส่เสื้อกันฝนก่อน
อ๋อเอาแล้วถ้าพายุเข้าฝนตกแรงๆนี่เขาจ่ายค่าแรงไหม จ่ายค่าแรงเราไหม
ไม่ได้
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่ายเพราะเราไม่ได้ทำงาน
อ๋อ อ๋อเพราะเราไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้จ่ายแล้วเสาร์อาทิตย์มันเป็นสองแรงไหม
เสาร์ที่นี่คิดเป็นโอ
ก็คิดเป็นโอให้
ครับ
อ๋อคิดเป็นโอไม่ใช่สองแรงวันอะไรนะวันแดงวันนักขัตฤกษ์
เขาคิดเป็นโอเหมือนกัน
อ๋อคิดเป็นโอ
อย่างสมมติเราทำ8 ชั่วโมงเขาก็คิดให้8 ชั่วโมงเต็มที่ไม่เกิน12 ชั่วโมง
อ๋อไม่เกิน12 ชั่วโมงก็คือได้อยู่ต่ำๆส่งบ้าน30,000ได้อยู่
ได้
ก็ถือว่าไม่หนักหรือว่าแล้วแต่คนหรือว่าแล้วแต่แผนก
แล้วแต่แผนก
แล้วแต่แผนกด้วย มันต้องได้แบกเหล็กแบกผสมปูนอะไรไหม
ไม่ได้ผสมครับ
ไม่ได้ผสมส่วนมากไปทำอะไรมัดเหล็กหรืออะไร
ส่วนมากจะมีถ้าเป็นแผนกช่างเหล็กก็จะมีแต่มัดเหล็ก
มัดเหล็ก
ตัดเหล็กแล้วก็มัดเหล็ก
มัดเหล็กช่างไม้มีไหม
ช่างไม้ก็เข้าแบบ
เขาแบบ
ครับ
ก็คือถือว่างานพอทำได้น่ะแหละเนาะใช่ไหม ดูหน้าตาเราเรียบร้อยมากเลยเราทำได้เรามาก่อสร้างนี่อายุเท่าไหร่นี่
ประมาณ34ครับ
34ทำไมทำได้แต่หน้าตาเธอเรียบร้อยไม่เหมือนจะมาทำก่อสร้างเลยนะเนี่ย ส่งบ้าน30,000โอ้ก่อสร้างไต้หวันนี้ไม่ธรรมดาอันนี้ส่งบ้านเดือนเท่าไหร่ก่อน
โอ้ย5,000แล้ว
โอ้ยหมื่นกว่าอยู่ครับ
โอ้ยผู้อื่นเขาส่ง30,000นี่มาส่งหยัง
เอากับค่าติดใส่หนี้เซเว่นเนี่ยครับ
โอ้ใส่หนีเซเว่น
ครับ
ไปนั่งพูดไปนั่งพูดบ่เห็น
ใส่หนี้เซเว่นอยู่
แต่นี่เซเว่นต้อง
ใส่หนีเซเว่นอยู่เพราะว่ากู้ไปนั่งด้วยกันนี่แหละเดี๋ยว
แต่นี่เซเว่นต้องคุยยา
หนี้เซเว่นกับ8,000เอ็ดเนาะครับ
อ๋อขั้นนอกจากบ้านเฮาใส่หนีแล้วเฮากันนั่น
ครับคือพ้น6 เดือนนี้ไปก็คือโอ้ยเต็มโป๊ะ
เป็นไทยเลย ส่งเงินให้ไผ
ให้แม่ครับให้แม่
เงินแล้ว
บ้านบางนึงก็หาหม่องส่งบ่ได้ล่ะ
เงินแล
บ่มีคน้ส่งให้
ว โอ้ยแม่นบ่เนาะฟังเอาเด้อ ลูกผู้ใดฟังเอาเด้อลูกฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อ
โอ้ยเอาว่าเนี่ยเรา
เออ
ไม่ตกได้
เออ
เออ
เอาแดดตากแดด
บ่เราบ่ได้เฮ็ดงานตากแดดบ่
มีหม่องแดดครับหม่องห่มครับ
แล้วเฮาก็ลบเอา
ครับแม่น
แล้วแต่วิทยายุทธ
แล้วแต่วิทยายุทธนะครับ
แล้วแต่หน้างาน
ตอนนี้
เออแล้วแต่หน้างาน
แล้วแต่หน้างานแต่ว่าโดยรวมแล้วคือพอทำได้อยู่
ครับแล้วแต่
ครับ
ใช่ไหม
ผู้ใดสิมาตอนนี้ก็ดีนะเพราะว่ามัน
มันเป็นไง
หนาวเริ่ม
อ๋อหน้าหนาวแล้วเอาหนาวหนาวหนาวหลายบ่
หนาวมาพร้อมฝนนี่ครับ
หนาวมาพร้อมฝน
อีกหน่อยกัน
ได้ยิน
เป็นแต่
หนาวแล้ว
เขาเจ้าว่า
ทรมานเนาะ
นี่ยังว่านี่ว่าใกล้สิเข้าหน้าหนาวเนี่ยอากาศยังเย็นดีอยู่
ตอนนี้มาเป็นร้อนๆเย็นๆเนาะเป็นฝนตก
หน้าหนาวนี่ต้องเสื้อกันหนาวสองชั้น
อะไรนะ
ต้องใส่เสื้อกันหนาวสองชั้น
ใส่เสื้อกันหนาวอ๋อเราทำงานถนัดเหรอใส่เสื้อกันหนาวสองชั้น
มันก็จะอึดอัดนิดนึงครับช่วงหน้าหนาว
อึดอัดนิดนึงแต่ก็พอทำได้
ครับเพราะให้อุ่นเจ้าของเหรอ
ถือว่า บ่ถือว่าก่อสร้างไต้หวันนี่ถือว่าหนักไหมหรือว่าผสมกัน
มันมาทั้งฝนเนาะ
ผสมกัน
มือหนักมือเบาล่ะครับ
มันแล้วแต่
ครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้นอยู่ที่คน
แต่งาน
อยู่ที่ทีมพร้อมอยู่ที่ผู้แม่นจะสร้างพร้อม
อ๋ออยู่ที่โฟร์แมน
แต่ว่าเขาบ่เคี่ยวเขาบ่เคี่ยวดอกครับ
คือเขาบ่ได้เกี่ยวเฮา
ครับเขาบ่ได้เคี่ยวเฮา
อืมเอาหันไปหันมานี่ล่ะเออ
เขาแบบ เออ
ก็คือเขาบ่ได้เกี่ยวเฮาก็คือแล้วแต่ว่า
ครับ เขาสั่งแล้วเขาก็ไปนั่งของเขาครับโฟร์แมน
แล้วแล้วก็แล้ว เอาแต่ว่าแต่เฮาเฮ็ดงานให้เขาได้แล้วก็แล้ว
ครับถูกต้องครับ
ว่าจะได้ตามเป้า
ครับ เออ
ก็ได้ตามเป้า
ตามเป้าที่เขาสั่งงาน
เสร็จแล้วก็เสร็จไม่เป็นไร
ครับถูกต้องแม่นครับ
แต่มันก็ดีนะแบบนั้นนะเพราะว่าเขาเอิ้นว่าอย่างบ่มาจู้จี้
ครับแม่น
ถ้ามาสั่งมากๆเราก็ทำไม่ได้เนาะ
คือเขาสั่งหัวหน้าทีมเฮา
อืม
เราหัวหน้าทีมมากระจายงาน
อืม
เอาหูงาน
ให้คนงานจังซี่นะครับเออ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาของหูงานแล้ว
ครับเออ
เออเขาก็เช้าเที่ยงแลง
กับเขาวกับโรงครัวครับ
เอาเขาลงครัว
กำลังเฮ็ดอยู่
เช้าเที่ยงแลงเที่ยงคือไปส่งหน้างาน
เออ
คือโฟร์แมนจะขี่รถมาเอาไปให้
อืม
ทีมงานละโฟร์แมนคุมอยู่หม้องใดก็คือ
เออเออ
มาส่งแล้วแต่ว่าเช้ากับแลงก็คืออยู่นี่แหละครับ
ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดกับข้าวสิเป็นอีหยังส่วนมาก
แล้วประมาณเท่านี้แหละ
กับข้าวบ้านเฮานี่แหละครับ
กับข้าวบ้านเฮาเลย
คือวันทุกวันพฤหัสเด้เนาะเป็นข้าวเหนียว
อ๋อทุกวันพฤหัสเป็นข้าวเหนียวให้ลาบบ่
ครับ ลาบหมู
โอ้ลาบหมู
ครับ
ลาบหมูป่น
โอ้ถูกใจปานหยังปน
จะมีเดือนละสองครั้ง
เออ
อ๋อเดือนละสองครั้งกับข้าวอีสานน่ะ
เออ
ครับ
กินเป็นอยู่เหรอ
เป็ด
อ๋อกินเป็น มันนึกว่ากินบ่เป็น
พอครัวก็มีแต่หน้าเจ๊กๆเนาะ
ก็คั่วมิตรนาเจ๊ก
เออว่ามันไต้หวันเนาะ
ๆว่าแม่นไต้หวัน
เออเฮ็ดย้อยไก่แดงเนี่ยซั่นดิ
โยยไก่ก็เฮ็ดเป็นโอ้ เฮ็ดโยยไก่ได้กับโพดเท่านั้นแล้ว
เออไอ้ตอน
คนไทย
บ่คนไทยแหละครับตอนหน้าเขาจะออกเจ๊กหลาย
เออ
แต่กุ๊กคนนั้นเป็นคนเหนือเป็นคนลำปางครับ
เออเออ
เออ
กุ๊กเป็นคนลำปางแต่ทำอาหารอีสานได้
ครับ
เออเก่ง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 
นี่ผมว่าความ
บ่แม่นมีเมีย
ที่มาพร้อมกันแหละครับ
เออพี่จำได้อยู่พี่มาส่งบินพร้อมกัน 31คนน่ะนะพี่มือพี่มาส่งอ่ะนะ
เออ เออ
พี่จำได้อยู่ เออก็ดีแล้วล่ะอยู่ขั้นอยู่สบายนะพี่มาเยี่ยมมายาม
ครับ
พอได้รับรู้ข่าวมาสัมภาษณ์กุ๊กสิ
นี่ เอาสัมผัสกุ๊กเนี่ยเอากุ๊กกุ๊ก
ครับ
กุ๊กนี่ต้องนอนตื่นกี่โมงกุ๊ก
มา
ตีสามตื่นตี 3ครับ
ตื่นตี 3แล้วนอนกี่โมง
นอน5 ทุ่ม
ป้านอน5 ทุ่มดูรอยสักเต็มตัวเลย
หน้าตาก็หล่อทำกับข้าวก็อร่อย
หน้าตาก็หล่อทำกับข้าวก็อร่อยจริงเหรอ
ชอบทำบุญที่ทุ่งนาเนี่ยเนาะ
เออ
เขาอวยเฉย
ครับ น้ำหนักขึ้นแล้วครับ
น้ำหนักขึ้นแล้ว
ข้าวอร่อยเกินไป
แม่นบ่
ไม่ใช่ต่อหน้าชมลับหลังบอกว่าไม่อร่อยนะเออ
เบิดมาบ่ทันคือเบิดครับ
เบิร์ด เออบ่ท่านคือเบิร์ด
ครับเขา
ๆ เลิกงาน เข้างานตี 3ครับเลิกงาน
เข้างานตี 3
1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
ครับ5 ทุ่มนี่พูดเล่น5 ทุ่มมัวไปหลั่นล้าอยู่
อ๋อ เออไปละลายอยู่แล้วเป็นกุ้งนี่ได้เงินเยอะไหม ส่งบ้านเท่าไหร่
ส่งบ้าน 5,000
อะไรส่งบ้าน5,000เป็นกุ๊กคนอื่นเขาส่ง30,000ฮะเป็นกุ๊กแบบไหน
ก็ส่งพอๆกับน้องเขาแหละครับ20,000 30,000
2-3 หมื่น
ครับได้ประมาณ 40,000 ต่อเดือน
เออใส่ดีเซเว่นครับใส่ดีเซเว่น
ส่งให้ใคร
อ๋อกุ๊กอะได้ 40,000
ครับเพราะว่ากุ๊กเขาจำ
ไม่ต้องบอกว่าส่งให้ใคร
กัดเวลาโอเขาเป็นเหมาจ่ายครับ
อ๋อเป็นเหมาจ่าย
เหมาจ่ายเดือนละ 78 ชั่วโมง
กูมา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 
อันใดก่อนนะ
กูมากูมา
อ๋อกูมา
เออ
กู้มาเหมือนกันเหมือนน้องๆเขาแหละครับ
เออใส่ดีเซเว่นอยู่
ใส่หนีเซเว่นอยู่เดี๋ยวก็เป็นไทยเพิ่ง3 เดือนใช่ไหม
6 เดือนครับ6 เดือน
นี่เดือนที่3
เอออันนี้เดือนที่3 พี่ส่งมาได้3
ครับ
เดือนอ่ะงั้นก็เท่ากับไอ้จงลู่ตัวสั่นเป็นบอ
ครับ
ซุ้มนั่นก็3 เดือนพี่กันที่พี่ไปเยี่ยมมาน่ะ
สามบ่
3คือกันพี่ถามว่ามาได้3 เดือนดิ
เดือนเท่าไหร่ อ๋อ
อะไร
อันเพิ่งได้3 เดือน
เออพี่ถามเขา
ที่มันอันอาทิ
อันเจดีอาทีอ่ะนะเออ
เจดี แมนครับแต่ก่อนผมอาทิตย์หนึ่ง
ถนนแตกหักอยู่ เออ
ก่อนผมอาทิตย์หนึ่ง
แมนแมน
เพราะว่าเอ้า บอกคนหน่อยมันก็ได้บินก่อนกูวะ
เออ <laughs> พี่เห็นแห้งย่างแต่แกบ่ได้งานโอ้ยสูง146
กูก็ ไปสแกนนิ้วก่อน เออล้านล้านล้าน
แต่อี เออมาสมัครน้ำกันมือน่ะนะพี่เป็นห่วง
ตั้งแต่มาตรวจโลกความกันเนาะ
อยากได้งานแต่อยากได้เงินเยอะต้องออกข้างนอกครับ
อยากได้เงินเยอะต้องออกข้างนอกไปทำอะไรออกข้างนอก
ใช่ ข้างนอกเขาโอทีเยอะ
จอบจอบจอบ
อ๋อรับจ็อบ
ครับผม
อ๋อมันไม่ผิดเหรอ
บอถ้าออกหน้างานนี่คือได้โอตาย
นี่ออกสายงานไงออกสายงานข้างนอก
อ๋อออกไซต์งาน
ครับ
อันนี้คือคล้ายๆว่าโอตายตัว
นี่เหมือนเป็นโอตายตัวเหมา
อ๋อโอตายตัว
คือโอตาย
จ่าย
แต่มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ
ครับ
มันนอนตื่นเช้า
ตื่นเช้า
แล้วกุ๊กนี้ต้องนอนต่างหากไหม
แยกนอนครับ
ห้องคุกต่างหาก
แยกเออไม่งั้นเพราะว่าตื่นตี 3ไงไปนอนรวมกับคนเผื่อคนอื่นเขานอนไม่หลับ
ผมที่นอนไม่หลับ
เออนอนกลนนอนอะไรนี่ซวยเลย แต่กุ๊กมี3 คนเหรอ
ครับที่นี่มีสาม
โอ้คนไทยตั้งทำกับข้าวทันได้ไงเนี่ย
คนงาน120
ร้อยกว่าคน
ครับ ก็จะสลับกันหยุด
ทำกับข้าวอีสานเป็นด้วยเหรอ
เป็นครับ
ที่นี่มีแต่หน้าตาดีๆ
ที่นี่มีแต่หน้าตาดีๆ
เขาคัดมา
เขา คัดนายจ้างชอบคนหล่อ
เนี่ย
เออดูกุ๊กเป็นตัวอย่างกุ๊กโสดไหม
โสดครับ
เออถ้าใครดูคลิปนี้ก็อยากจีบกุ๊กก็ขอเบอร์เอานะคะ
ครับผม ID ไลน์ไปเลยไหมครับ
มี ID ไลน์ด้วย <laughs> ขอผ่านขอผ่านพี่อิ๋วก็ได้เออเดี๋ยวพี่อิ๋วจะไปจางหัวละมาสัมภาษณ์มาถามดู
เดี๋ยว ครับผมขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวทำกับข้าวก่อน
ถาม เออทำ
ครับขอบคุณครับ
เขาเพิ่งทำไอ้
เออ
ออมหมูเสร็จนะ
เพิ่งทำอ่อมหมูเสร็จ
หอมเลย ออมหมู
เพิ่งทำอ่อมหมูเสร็จ
หอมหอมเลย
เดี๋ยวพี่อิ๋วจะกลับจางหัวละ